ทุกครั้งแบบร่าเริงแจ่มใสเหมือนทุกครั้งเราก็ต้องแบบว่าสร้างอารมณ์ของเราขึ้นมาณขณะนั้นให้มันแบบว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้มันดูดูดูเออแยกแยะสร้างอารมณ์ให้มันแบบทำงานให้มันผ่านไปถ้าเรื่องมันเครียดๆโกรธอะไรมาก็ค่อยแบบว่าเสร็จงานก่อนแล้วค่อยมาเครียดกับมันต่อ
เหมือนแยกแยะนิดนึง ค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยกันแต่ช่วงหน้าผู้หญิงผ่านไปแล้วตอนนี้เหลือผู้ชายนะอันนี้คือเขามามาตีเป็นหน้าไปเลยเวียงแห่งปีต้องรอดูนะว่าช่วงหน้าเนี่ยเห็นดาราเห็นชื่อเห็นหน้าและคงจะรู้แหละว่ามีใครกันบ้างสำหรับผู้ชาย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะช่วงหน้าได้ชมกันแน่นอน ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
สวัสดีครับนะครับผมภูผาเฉลิมนะครับสวัสดีนะครับแฟนๆทุกท่านนะครับผมอวยพรนะครับปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ครับทุกๆท่านนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมท่านใดที่ร่ำรวยขึ้นไปแล้วก็ขอให้ร่ำรวยขึ้นไปอีกครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
กลับเข้ามาในเบรกที่สองของเอ่อคุ้ยข่าวบันเทิงครับผมเกือบลืมชื่อรายการ
ค่ะ <laughs>
เมื่อกี้เหวี่ยงดาราหญิงไปแล้วมาเบรกนี้เราจะมาเหวี่ยงดาราชายกันบ้าง
ค่ะ
แต่เราจะไม่เหวี่ยงเพราะเราเป็นนักข่าวเราไม่เหวี่ยงไงดาราจะชอบเห่วี่ยงนักข่าว
อา ค่ะ
นะครับนะอ่ะมาเริ่มกันคนแรกเลยดีกว่าครับผมดาราเหวี่ยง ฝ่ายชายต้องยกให้คนนี้เลยหนุ่มโดมปกรณ์ลำอ่ะ
อืม พอหล่อขั้นเทพ
เพราะว่ารูปใหญ่สุดเนี่ยเมื่อกี้รูปโชว์นะโดมปกรณ์ลำถ้ายิ่งโดนนักข่าวยิงคำถามที่กำลังประเด็นร้อนระอุไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่ายเพลงมั่งที่แบบว่าไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าจะเป็นเรื่องแฟนสาวเรื่องมีก้งมีกิ๊ก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อุณหภูมิในร่างกายของพระเอกขั้นเทพก็จะของขึ้นแล้วก็จะมีชักสีหน้าเล็กน้อย
ค่ะ อืม
เกลียวกราดเกลี้ยวกราดนิดหน่อยแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเพลงเมื่อไหร่อารมณ์จะกลับมาทันทีเหมือนตัวเองได้โปรโมทไง
เกรี้ยวกราด ค่ะ อืม
ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องแบบว่าเรื่องที่มันด้านลบๆอย่างเงี้ยโดมก็จะชักสีหน้าแล้วก็จะ
ค่ะ
อะไรกันใช่เพราะเมื่อก่อนนะที่โดมอยู่ อาร์ เอส Promotion ฤทธิ์โดมก็เยอะเหมือนกันนะ เขาเมาส์กันมาว่าโดมฤทธิ์เยอะแล้วโดมก็ออกมายอมรับแล้วในรายการเอ่อ รายการราตรีสโมสร
ค่ะ
มาเปิดใจเหมือนกับว่าเมื่อก่อนยอมรับเหมือนกันว่าเป็นคนที่เจ้าอารมณ์เอาแต่ใจ
อืม
แล้วก็เอ่อทำอะไรตามใจตัวเอง
ค่ะ
มีงานอย่างเงี้ยมีงานที่ต่างจังหวัดไม่ตื่นไม่ไปก็ไม่ไปก็ cancel
อืม อืม ตื่นไม่ทันก็ไม่ไป
ก็เหวี่ยงไงเออนะครับนะก็แม่ก็เลยทนไม่ไหวส่งไปเรียนเมืองนอกแล้วกลับมาเมืองไทยก็นิสัยก็ดีขึ้นนิดนึงนะก็นี่แหละก็ก็เหวี่ยงนะแต่ก็
อืม ค่ะ อืม
หลังๆก็ไม่ค่อยแล้ว นะครับนะอ่ะมาดูคนที่สองพระเอกขี้วีนอีกรายหนึ่งสำหรับพระเอกมาเท่มาเซอร์อย่างอนันดาเอลริงแฮมนั่นเองคนนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ
เขาเป็นอารมณ์แบบว่าเอ่อติดติดหน่อยอ่ะคือ
อืมเพราะว่าด้วยด้วยแบบบุคลิกเขาก็ดูเป็นติดๆแล้ว
hyper นิดนึงคือเหมือนกับว่าทีเล่นทีจริงอ่ะ
ค่ะ อืม
เราไม่รู้ว่าเขาเล่นหรือเขาจริงบางครั้งแบบว่าเหวี่ยง
ค่ะ เดาไม่ออก
เหวี่ยงนักข่าวนะแต่หน้านี่คือยังยิ้มแล้วก็หัวเราะ
เออ
แต่คือในในแล้วเนี่ยคือถ้านักข่าวแบบสมองน้อยนิดนึงก็จะไม่รู้ว่าเขาเหวี่ยง
ค่ะ อืม
จริงๆอ่ะคือเขาเหวี่ยงเขาจะแบบว่าเขาเขียนมาว่า
ค่ะ
ถ้ายิงคำถามไม่สบอารมณ์ฟังไม่รื่นหูอนันดาก็แทบจะกินหัวเหมือนหนังซอมบี้เลย
<laughs> ค่ะ
ใช่เคยเจอมาแล้ว คือก็จะไก่อย่างนี้แหละคือทำอะไรมาผม <laughs> ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถามคำถามเออมันก็ว่าด่าว่าคำถามแบบถามมาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ
ถามคำถามอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หน้าน่ะยิ้มแล้วก็หัวเราะนะ
อืม ค่ะ
เออนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งคนเป็นดีกรีถึงด็อกเตอร์อันนี้คือ เป็นแฟนของพลอยเชอร์มาน
ติดโผทั้งคู่เลยอ่ะ
ใช่ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิง
<laughs> ค่ะ
กับด็อกเตอร์นาวินต้านั่นเองครับผมนะเวลาเจอสื่อคำถามที่ไม่เข้าหูระดับ อี คิว เกิดต่ำขึ้นมาทันทีมีปรี๊ดเวียงเวียงตอบคำถามบ้างไม่ตอบบ้าง
อืม
super ego สูงทีเดียวเขาเขียนมาแบบนี้
ค่ะ
ก็ส่วนมากจะไม่ใช่เรื่องตัวเองถ้าเท่าที่เห็นแล้ว
อืม
จะไม่จะไม่ใช่เรื่องของ
ค่ะ
นาวินต้าเลยไม่ใช่เลยแล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บขึ้นมาก็มาเหวี่ยง
อืม
เหวี่ยงเพราะ
มาออกรับแทน
เออเพราะออกรับแทนออกหน้ารับแทนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เกี่ยวเรื่องตัวเองเลยไม่เหวี่ยงก็ได้นะอยู่เฉยๆอ๋ออยู่เฉยๆก็ได้นะคือจะได้
ค่ะ อืม ก็คนเขารักกันน่ะพี่เบิร์ต <laughs>
ด็อกเตอร์จะได้มีคุณค่าขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
นะครับอ่ะต่อกันเลยเบล
อันดับที่สี่เขาเขาใช้ชื่อว่าเรียกว่าเป็นฉายาดีกว่าพี่เบิร์ต
อันดับที่สี่ พระเอกเทวดา
พระเอกนักร้องเทวดาสุดติสโลกส่วนตัวสูงอย่างออยธนาสุทธิกมลนั่นเองอารมณ์ของเขาเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงเรียกว่าอารมณ์ศิลปินอืมบางคำถามไม่อยากตอบก็บ่ายเบี่ยงไม่ตอบซะงั้นหรือไม่ก็
อืม อืม
เรียกว่าเลี่ยงตอบไม่ตรงประเด็นดีกว่าอะไรอย่างนี้ขอถึงจะแบบถามมาแต่ตอบไม่ตรงคำถามอ่ะอ่ะเหมือนขอให้ได้ตอบอะไรอย่างนี้มีประชดประชันกันงอนสื่อด้วยนะ
อืม อืมอืม ครับ
เออเอ๊ะทำไมล่ะทำไมต้องงอนด้วย
อืมไม่รู้
ค่ะเดี๋ยวมาต่อที่คนสุดท้ายเลยค่ะ
ครับ
หลายๆคนคงแบบไม่คาดคิดอะไม่น่าเชื่อด้วยว่าจะเป็นหนุ่มคนนี้อย่างหนุ่มป๊อบธนวัฒน์วัฒนภูติแต่ก็เป็นไปแล้วนะอืม
อืม ครับผม หนุ่มโป๊ปหนุ่มโป๊ป
ใช่ค่ะเพราะว่าหนุ่มโป๊ปเนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อจอมชิ่งถ้าจะไม่ให้สัมภาษณ์ก็หนีกลับไม่บอกกล่าวคือหนีกลับไปเลยปุ๊บพอเสร็จงานปุ๊บหันหลังเลยนักข่าวไม่เห็นเลยเฮ้ยหายแวบแวบแวบไปเลยส่วนการตอบคำถามนั้นประเด็นเด็ดๆก็ต้องมีการเตรียมกันก่อนในการถามตอบก็เรื่องเยอะเหมือนกันเนาะบางทีแบบนักข่าวจะเตรียมทำไมล่ะเขาก็จะไปทำข่าวถูกไหมพี่เบิร์ตอืมก็เลยกลายเป็นว่าจะถามเขาได้เนี่ยต้องเตรียมก่อนนู่นนั่นนี่
อืม อืม ต้องต้องคือโป๊ปต้องรู้คำถามก่อน
ค่ะ ถึงจะตอบอืม
นะ ใช่เขาก็บอกว่าแหมเห็นหน้าแบบว่าเทพบุตรปานก็ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็เออเนาะ
ค่ะ อืมเรื่องเยอะใช่ย่อยเออ
ใช่ พอบทจะตอบก็ตอบพอบทไม่ตอบก็แบบว่าคิดอยากจะหนีก็หนีไปเลย
ค่ะ อืม
นักข่าวไปเขาก็ไม่ได้งานไงไปเสียเปล่า
ค่ะ อืมก็เหมือนว่าไม่ใช่เฉพาะแต่ดาราสาวๆที่มีอารมณ์แปรปรวนปรี๊ดแตกดาราหนุ่มๆก็เป็นได้เหมือนกันอืมแต่ถ้าเหวี่ยงเหวี่ยงไม่เป็นไรหรอกมาดแมน
นะครับ อืม
handsome ปุ๊บเหวี่ยงกลายเป็นปี๊ดปี๊ดปี๊ดแบบแต๋วแตกนี่ไม่เอานะอืมถ้ามองกันในแง่บวกเนี่ยเขาว่าอาจจะโหมงานหนักทำงานหนักแล้วก็เครียดเหมือนอย่างที่บอกว่าเล่นละครอืมหลายๆ character แต่ละบทมันก็ต้องแตกต่างกันไปก็เลยแบบเหมือนเก็บกดนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม อืม อ่ะสรุปกันนิดนึงนะว่าเวียงแห่งปีวันนี้มีใครกันบ้างนะก็มีเอ่อพลอยเชอร์มานขึ้นโผล่มาแบบต้นๆเลย
ค่ะ
มีเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
ค่ะ
แพทณปภาเจเอ่อเมพิชชนาธแล้วก็ตบท้ายด้วยแมทพิรณีแล้วก็จะมีอีกหลายคนนะที่แบบว่าชอบเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
แมทภีรนี ค่ะ
ก็ อย่างเช่นเอ่อ เอ่อพวกเอ่อดาราหน้าใหม่ๆที่แบบว่าพอจะเริ่มดังไม่ไม่พูดชื่อดีกว่า
อืม ค่ะ
พอก็คิดว่าเด็กจะเริ่มดังอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเมื่อก่อนนะคือสัมภาษณ์ใครก็สัมได้ค่ะมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวนี้ล่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องเลือกนิดนึงเลือกช่องไงเลือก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 สื่อนิดนึงก็
ค่ะ อืม
ไม่เอาค่ะเอาอันนี้อันนี้อันนี้
อืมเลือกได้ด้วย
เลือกไงเป็นจะดังแล้วไง
อ๋อ ค่ะ
เออนะครับนะก็รอดูกันไปว่าปีหน้าจะมีใคร แบบว่าหลุดออกมาอีก ดีแตกไง
ค่ะ
<laughs> นะส่วนผู้ชายก็สรุปก็จะมีอนันดาเอลริงแฮม
ค่ะ
นาวินต้า
อืมอันนี้
โดมปกรณ์ลำ
ค่ะ
แล้วก็มีโป๊ปธนวัฒน์และสุดท้ายพระเอกเทวดาออยธนานั่นเอง
อืม
นะก็แต่ละคนนี่คือถ้าแบบว่าใครที่ติดตามข่าวสารแบบใกล้ชิดแบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของข่าวบันเทิงก็จะต้องรู้แน่นอนว่าแต่ละคนนี่มีอาการเหวี่ยงแบบไหนแต่ที่หลักๆที่แน่ๆเลยที่เด่นๆก็น่าจะเป็นพลอยเชอร์มาน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะพลอยเชอร์มานอ่ะชอบ ชอบใช้ลิฟต์คนเดียว
อืมคือมีลิฟต์ส่วนตัวสร้างไว้หรือเปล่า
ใช่ทุกที่เลย
เออ
ไปไหนคือจะลิฟต์ส่วนตัวสร้างไว้
สงสัยไปสัมปทานไว้
ใช่เออเออลืมพูดแล้วมีงานหนึ่งหลังจากที่มีข่าวไปงานของ จี ที เอส ที่พลอยเขาไปเล่นเออไปไปเล่นกีฬาไปร่วมงานกีฬาสีของ
ค่ะ
จี ที เอส แล้วก็ไปคือนักข่าวก็เยอะนะคือก็สัมภาษณ์คนนู้นคนนี้พอสัมภาษณ์รวมพลอยเชอร์มานเริ่มสายตาเกรี้ยวกราดใส่นักข่าวทีละคน
อืม ค่ะ
ทำสายตาแบบว่า
<laughs>
คืออย่านะอย่ามาถาม
ค่ะ
ห้ามมาถาม ประมาณนี้เป็นบอกบอกเป็นในๆว่าถ้าเรื่องส่วนตัวอย่านะ
อืม อย่ามาถามฉันนะ อืม
จะถามไหมอย่าอย่าอย่ามาลุมอย่ามาลุมอย่ามาลุมฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช้สายตาบ่งบอกเลย
ทุกคนก็จะเริ่มแบบว่าเป็นพุ่มพวง <laughs> ถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละห่างกันไปเลยก็ไม่ถามเลยหลังจากนั้นมานักข่าวก็ไม่เคยทำข่าวพลอยเชอร์มานเลยจนพลอยเชอร์มานออกมาบอกตัวเองด้วยตัวเองว่าขอโทษแล้วกัน
<laughs> ค่ะ อืมเหมือนก็นางก็แอบรู้ตัวนิดๆว่าทำไมเอ่อผู้สื่อข่าวนักข่าวเนี่ยทำไมถึงไม่สัมภาษณ์เธอ
อืม
ค่ะ
นะครับนะอย่างเมย์พิชญ์นาฏที่เราไปด้วยกัน
อืม
มันมีหลายเรื่องไงคือก่อนหน้านั้นนางไปเดินแบบ
ค่ะ
ไปเดินแบบของซาบีน่าเออ
ไอซาบีน่าชุดแบบเออ
ที่ ที่แบบว่าเขาถ่ายพอถ่ายรูปออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย มันดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะอาอาจจะไม่ได้
ค่ะ
save หรือไม่ทัน save หรือตั้งใจ
อืม ค่ะ
ให้มันเห็นเป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นร่อง
<laughs>
<laughs> เป็นไข่ไข่เป็นเป็นเป็นขนมจีบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> เป็นเป็นกลีบ
<laughs>
<laughs> ก็ต้องพูดอย่างนั้นคือในรูปแล้วก็ในภาพในข่าวก็เขียนแบบนั้นจริงๆคือโชว์โชว์โชว์นูนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะโชโหนกโชนูนอืม
เออนะแล้วมันเห็นแบบว่าคุณน้องน้องเขาหิวอะไรอย่างเงี้ยคือกิน
ค่ะ <laughs>
กินเข้าไปในครึ่งกลางอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเห็นรูปแล้วมันก็ถ้าเป็นเมย์ก็ต้องตกใจเหมือนกันนะถ้าเป็นถ้าเป็นเบลอะ
ค่ะ อืม โอ้ยก็ต้องตกใจสิพี่เบิร์ต
เออเราเราลืม save หรือว่าเราไม่ตั้งใจเราลืมนึกถึงว่าถ้าเกิดแฟลชเยอะๆแล้วถ่ายมาพร้อมกันแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ยืนอยู่ตรงหน้าเวทีอย่างนั้นมันก็ต้องเห็น
ค่ะ แล้วก็แบบ ช่างภาพนิ่งแต่ละคนเวลาเขาถ่ายรูปดาราเนี่ยเขาจะซูมเข้าไปเลยไงแบบเห็นทุกอนูรูเห็นไปหมด
ถูกต้องใช่คือมันต้อง save นิดนึงนะ
ค่ะ
save ก็เขาก็คงมีวิธี save แหละใส่ผ้านงผ้าอนามัยอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมใส่แล้วนั่นอ่ะ
ใส่แล้วเหรอ บางหรือเปล่าแบบบางนะ
<laughs> ค่ะ
เออส่วนเจนนี่ก็แน่นอนเหวี่ยงแน่นอนเป็นเอ่อขาเหวี่ยงอยู่แล้วใครไม่กล้าไม่ไม่ไม่ค่อยจะกล้าถามส่วนแพทย์นภาเพิ่งมาเหวี่ยงตอนที่เปลี่ยนหน้าใหม่
อืม ค่ะ
นะ ฝากไว้ด้วยละกันนะกับเอ่อดาราปีหน้าจะมีใครที่แบบว่าหลุดโผล่มาเดี๋ยวสิ้นปีเราก็จะมาสรุปแบบนี้เช่นเคย
ค่ะ
นะแต่ต้นปีก็จะมีอะไรดีๆมีอะไรใหม่ๆให้ชมกันแน่นอน
ค่ะ
แต่วันนี้หมดเวลาแล้วคุยข่าวบันเทิงก่อนจากกันนะครับฝากไว้ด้วยที่อยู่ด้านล่างครับผมจดหมายแล้วก็ไปรษณียบัตรเท่านั้นติชมรายการได้แนะนำได้ครับ
อืม ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับผมวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าปีหน้าเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ